ผมเคยมีความรู้นิดๆหน่อยๆได้ยินเรื่องความรักมีข้อแตกต่างที่ชัดเจนฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งประเทศที่กำลังพัฒนาความรักคือความสุขประเภทเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตคู่มันเป็นกราฟให้คะแนนชีวิตของเขา เขาตีเป็นว่าเขาอยู่คนเดียวไม่มีแฟนไม่มีคนรักไม่มีครอบครัวคะแนนชีวิตเขาห้าแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่เขามีแฟนความรักหรือมีครอบครัว กราฟความสุขเดียวเลยนะมันต้องขึ้นเป็นหก เจ็ด แปดต้องขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่กราฟความสุขตัวนี้ เขาชี้วัดตัวเขาเองแล้วมันลดลงในสังคมไทยเองได้ถูกนำมาใช้ไหมหรือว่ามันไม่เหมาะสมคุณรถคิดว่ายังไงครับ
ถ้ามันจะเหมาะสมกับสังคมไทยไหมอันนี้ผมยังไม่กล้าแสดงความเห็นเพราะว่ายังไม่เคยลองมาใช้ มันอาจจะใช้แล้วเกิดความสำเร็จขึ้นมาสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรืออาจจะไม่มีใครปฏิบัติตาม
อือฮึ
ทฤษฎีนี้เลยก็ได้ แต่ที่แน่ๆก่อนที่จะถามว่าความรักสิ้นสุดลงไหม หรือความรักแท้จะหมดไป ต้องต้องมากลับมาที่คำถามแรกหรือพื้นฐานก่อนว่า แล้วพี่วินว่าอะไรคือรักแท้ครับ นิยามของมัน คือผมมองผมมองว่าไม่มีอะไรลดน้อย หรือไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ ผมมองว่ามันเป็นความรู้ที่กระจ่างมากขึ้น หรือมนุษย์มนุษย์ยุคนี้เข้าใจสัจธรรมมากขึ้นต่างหากว่า
อืม
อะไรคือความรักและอะไรคือธุรกิจ ผมจะบอกเปรียบเทียบว่าผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเลือกจะมาคบกันนะครับ ธุรกิจแรกหน้าตาคุณผ่านไหม
อืม
แวบแรกที่เจอผมปิ๊งคุณไหม
อะฮะ
หน้าหน้าคุณหน้าอกคุณหุ่นคุณสะโพกคุณผ่านไหม
อืม
ผู้ชายคนนี้สูงไหมขาวตี๋
อืม
เกาหลีไหมสเปคฉันไหมนี่คือธุรกิจที่หนึ่งถ้าคุณมีข้อเสนอที่ตรงกับเงื่อนไขฉัน
อืม อืม
ฉันเลือกที่จะลงทุนกับคุณ
อืม
อันนี้ข้อที่หนึ่งเลยนะ
เอารูปลักษณ์เอารูปลักษณ์มาก่อน
นี่คือข้อเสนอที่หนึ่งการทำธุรกิจ
ครับผม อือฮึ
แล้วผมจะบอกให้ว่าอะไรที่คือนิยามของรักแท้ธุรกิจที่สองเมื่อคบกันแล้ว
ครับผม
ฉันจะไปดูข้อเสนอก่อนว่าเขามีฐานเงินเดือนเท่าไหร่บ้านนามสกุลดังไหมโคตรพ่อโคตรแม่รวยไหม
อืม
จับมาเป็นผัวแล้วฉันออกไปควงออกงานอายคนไหมแต่ผู้ชายก็จะมองไอ้นี่นั่นไหมผ่านผู้ชายมาเยอะไหมเป็นผู้หญิงนั่นนู่นนี่ไหม
อืม
ถ้าเอาไปออกงานเอาไปทำงานบ้านจะบริหาร นี่คือธุรกิจที่สองที่ข้อตกเงื่อนไขของอีกฝั่งหนึ่งถ้าเรารับได้เราก็จะร่วมธุรกิจที่สองกันต่อไป
ครับผมโอเค
ก็ผมกำลังบอกไงว่าว่ามันคือความรักหรือที่จริงแล้วมันคือธุรกิจครับที่เราเข้าใจว่าความรักทุกวันนี้ผมจะอธิบายว่ามันคือธุรกิจหรือเปล่าถ้าคิดตามผม
โอ้นี่นินิยามใหม่มากๆดีมากโค้ช
สามเมื่อมาอยู่กันแล้ว
อือฮึ
พอทำธุรกิจกันแล้วเราก็จะสร้างกฎหมายขึ้นมาให้บังคับใช้เป็นรัฐธรรมนูญเราสองคนกฎหมายที่สร้างคุณรับได้ไหมถ้าคุณรับได้อยู่ได้หนึ่งหลังสองทุ่มห้ามเที่ยวข้างนอกตอนคืนห้ามไปเที่ยวร้านเหล้าโดยที่ฉันไม่ไปด้วย
อืม อือฮึ ครับผม
ห้ามห้ามแชทไลน์คุยกับผู้ชายคนนั้นคุยกับผู้หญิงคนนี้
อืม
ห้ามกลับบ้านเกินตีสองไปไหนต้องโทรรับต้องโทรรับกินข้าวต้องนั่งนู่นนี่ห้ามเลอห้ามตดห้ามนั่นนี่นี่ก็คือกฎหมายที่เขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมา
อือฮึ อือฮึ
ว่าคุณพร้อมจะใช้กฎหมายฉบับเดียวกับผมได้ไหมมันรักตรงไหนอะฮะ
นั่น
นี่มันคือกฎหมายการออกกฎหมาย
ใช่ครับ อะฮะ
ถ้าสองคนเซ็นร่างสัญญาว่าโอเคพร้อมใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ตกลงแต่งงานกันแต่งงานเพื่ออะไรในมุมมองผมเพื่อให้เจ็บตัวทั้งสองฝ่าย
ครับ
เงินสองล้านสามล้านไปละลายลงกับแม่น้ำเพื่อนฝูงเดือดร้อนอีกต้องมานั่งใส่ซองให้มึงอีก
เออ ใช่ เข้าใจครับ
เดือดร้อนกันหมดเลยชิบหายว่ากันหมดแล้วถามว่าวันที่สวมแหวนกันวันที่สาบานต่อหน้าบัลลังก์บาทหลวงเนี่ยลึกๆในใจแล้วคุณปฏิบัติได้จริงหรือว่าคุณจะอยู่กับเขาแม้ว่าเขาจะเป็นตายร้ายดีเขาจะดีชั่วคุณจะอยู่กับเขาในใจลึกๆแล้วว่าคุณพูดไปตาม step หรือคุณทำได้จริงคุณโอเคฉันสาบานว่าจะรักคนนี้ไปจนตายหลังจากเสร็จงานแต่งผู้ชายบังเอิญออกไปโดนรถชนปากเบี้ยวต้องนอนเป็นผักหน้าเบี้ยวน้ำลายยืดคุณต้องนั่งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอีกสิบปีคุณจะเอาเขาต่อไปไหมผู้หญิงหลังจากสาบานเสร็จเผอิญไปเซเว่นถูกคนข่มขืนกลายเป็นโรคเอดส์
อืม
ต้องนั่งรถเข็นวีลแชร์แล้วผู้ชายยังจะเอาคนนี้ทำเมียต่อไปไหมตลอดชีวิต
อืมโอ้ นี่เป็นคำถามสุดโต่งเลยนะครับ
ผมถึงบอกว่ามันคือธุรกิจหรือมันคือความรักฉะนั้นพอแต่งงานกันอยู่ด้วยกันนะครับมันมีนอกเหนือกฎหมายกฎข้อบังคับบางอย่างที่ฉันสามารถควบคุมพฤติกรรมได้ตอนแรกพอแต่งงานแล้วฉันคุมไม่ได้แล้วสี่ห้าปีฉันเป็นตัวจริงขึ้นมาแล้วนี่คือตัวจริงของฉันผู้หญิงก็บอกนี่แหละตัวจริงของฉันอยู่ได้ไม่อยู่ได้อยู่ไม่ได้ก็เลิกแล้วรักแท้คืออะไรอ่ะมันก็เป็นธุรกิจไงในเมื่อ
อืม อืม
อยู่ไปอยู่มาหุ้นส่วนระหว่างสองบริษัทเริ่มไม่ลงรอยกัน
อือฮึ
ผลประโยชน์เริ่มไม่ลงตัวกฎหมายที่บังคับใช้เริ่มไม่ใช้กันก็ต้องแยกบริษัทกันออกไปแล้วผมยังหาไม่เจอว่ารักแท้คืออะไร ที่ผมพูดถึงเรื่องธุรกิจนะฮะคนสองคนมาคบกันทีนี้พอมานิยามคำว่ารักแท้เนี่ยผมกลับย้อนไปสักสองสามพันปีผมไปหารักแท้ได้จากไหนจากพระศาสดาพระคริสต์พระเยซูพระมูฮัมหมัดเจ้าชายสิทธัตถะ
ครับ อือฮึ
รักแท้ของท่านคืออะไรเจ้าชายสิทธัตถะหลุดพ้นตรัสรู้พระปรินิพพานท่านเอ๊ะถ้าเราจะกลับไปตัวเปล่าสัตว์โลกที่ยังทนทุกข์อยู่ในวัฏฏะเวียนว่ายตายเกิดก็ต้องทนทุกข์อยู่ต่อไปเลือกที่จะใช้เวลาที่เหลือที่เหน็ดเหนื่อยเนี่ยออกเดินทางไปไม่รู้กี่พันกิโลเพื่อประกาศเพื่อทางหลุดพ้น
ครับ อืม ครับผม ครับผม
เพื่อเสียสละให้ผู้ที่พ้นทุกข์ได้ผู้ที่มีทุกข์ได้พ้นทุกข์อันนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่ารักแท้พระเยซูคริสต์เนี่ยถูกตรึงกางเขนถูกแทงถูก
อืม
เฆี่ยนพระเยซูมองลงมาจากกางเขนแล้วบอกอธิษฐานกับพระเจ้าบนฟ้าว่าข้าแต่พระบิดาได้โปรดให้อภัยกับพวกเขาเหล่านี้ที่เฆี่ยนตีข้าพระองค์เพราะเขาไม่รู้เขาทำอะไรอยู่เห็นไหมตอนท่านจะสิ้นพระชนม์ท่านยังให้อภัยคนที่เฆี่ยนตีท่านตรงหน้าเลยอันนี้ที่เรียกว่ารักแท้หรือเปล่าคือผมต้องย้อนกลับไปไกลเพราะว่าสมัยนี้ผมหาไม่เจอว่าอะไรคือรักแท้สมัยนี้ผมเห็นในธุรกิจนะผมไม่แปลกใจทำไมพระศาสดาพระมูฮัมหมัดพระคริสต์พระเยซูพระกฤษณมูรติพระต่างๆท่านถึงถูกเรียกว่าเป็นรักแท้เป็นศรัทธาแท้เพราะว่าท่านก็เป็นแบบอย่างชีวิตให้เห็นสมัยนี้จะหาจากไหนดีครับรักแท้ยิ่งช่วงกียุคยิ่งช่วงนี้ข่าวคุณเสพทุกวันพ่อกับลูกความสัมพันธ์ก็ยังฆ่ากันได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงปาดหน้ากันบีบแตรกันลงมาต่อยกันนะอืมสมัยนี้มันเป็นยุคที่เขาเรียกว่ากียุคหรือว่ายุคที่ตามความเชื่อต่างๆเขาเรียกว่ายุคสุดท้ายฉะนั้นถ้ากลับมาถึงเรื่องความรักผมถึงบอกว่าถ้ารักแท้คนก็จะบอกว่าอ้าโอ๊กอย่าลืมแม่ที่มีความรักให้ลูกนี่เขาเรียกว่าสายใยแม่กับลูกคือรักแท้ใช่ไหมฮะ
อืม